วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเล่นวาดรูปแบบทีมเวิร์กกันดีกว่านะ
เราจะแข่งวาดรูปกันแต่เป็นทีมเวิร์กเนี่ยนะ
ใช่ วาดรูปแบบทีมเวิร์กหมายความว่าเราจะต้องวาดรูปต่อกัน
แปลกดีเหมือนกันนะพี่ฝนนะ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะตอนนี้มีเพื่อนที่เขากำลังวาดรูปต่อกันอยู่เพราะฉะนั้นนะนะเราจะต้องไปวาดกับเขาบ้างแล้วล่ะ
แล้วเราจะเข้าไปวาดยังไงอ่ะ
ตรงนี้เขามีปุ่มสีแดงแล้วก็สีฟ้าเพราะฉะนั้นพี่ฝนจะเข้าไปในปุ่มสีแดงแล้วก็จะเลือกแบบในการวาด
พี่ฝนมีแบบให้เลือกในการวาดด้วยงั้นเหรอ
ใช่แต่ไม่บอกหรอกนะว่าตอนนี้พี่ฝนกำลังจะวาดรูปอะไรอยู่
ของพี่เอกก็ได้แบบสำหรับวาดรูปมาเหมือนกันน่ะ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้นะห้ามบอกเพื่อนนะเพราะว่าเราจะต้องถ่ายแล้วก็วาดรูปต่อ
พี่ฝนกำลังวาดเส้นสีน้ำตาลไม่รู้คืออะไร
เส้นสีน้ำตาลอันนี้คืออะไรเดี๋ยวให้เพื่อนทายดีกว่า
ฉันเดาว่านี่ต้องเป็นดินแน่นอน
เป็นดินนายรู้ได้ยังไงนะปุ๊กปิ๊ก
เพราะปกติดินอยู่กับพื้นแล้วเป็นสีน้ำตาล
สุดยอดไปเลยปุ๊กปิ๊กวันนี้นายเก่งมากเลย
เดี๋ยวขอยืนดูอยู่ข้างๆนี้ละกัน
งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวฉันจะวาดรูปต่อรูปต่อไปก็จะมีสีเขียวๆไม้ไอศครีมที่ไหนเล่า
ไม้ไอติม อ้าวแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวให้เพื่อนถ่ายว่าพี่ฝนกำลังวาดรูปอะไรอยู่
อันนี้ต้องเป็นอันนี้แน่เลย
อะไรเหรอปุ๊กปิ๊ก
หมดเวลาซะแล้ว
หมดเวลาต้องสลับรูป
นี่รูปอะไรเนี่ย
อันนี้รู้แล้ว
อะไรอ่ะ
<laughs> อันนี้คือแมว
แล้วพี่เอกวาดรูปแมวแล้วมาขึ้นที่นี่ได้ไงอ่ะ
ก็นี่ไงเราจะต้องวาดรูปสลับกันแล้วก็ต่อกันวาดไง
อ๋อแล้วนี่พี่ฝนวาดอะไรมาให้พี่เอกเนี่ย
อันนั้นคือ jungle
jungle เหรอ
ใช่ป่า
ดูยังไงให้เป็นป่าเนี่ย
ก็วาดต่อไง
ให้มาวาดต่อด้วยเหรอ
ใช่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ฝนวาดรูปต่อพี่เอกไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวลบเลยก็แล้วกัน
อ้าวแล้วไปลบทำไม
<laughs> วาดต่อไม่ได้อะ
อ้าว
มันวาดต่อไม่ถูก
ทำไมไม่ถูกอ่ะ
เอาก็มันไม่มีที่ให้เติมนะ
มีเยอะแยะที่ให้เติม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนวาดเท่านี้แล้วเดี๋ยวพี่เอกไปเติมต่อนะ
นี่วาดอะไรมาให้เนี่ยกลมๆดำๆเนี่ยฮะ
ก็นี่ไงก็แมวไง แมวอ่ะปุ๊กปิ๊กอ่ะปุ๊กปิ๊ก
แล้วพี่เอกจะวาดยังไงต่อเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้นะพี่ฝนจะวาดวาดต้นไม้อันนี้เป็นต้นไม้ต้นสนแน่นอน
ใช่แล้วพี่เอกจะวาดต้นสนเพิ่มเข้าไปให้อ่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะเติมสีเขียวลงไปแหละนะ
แล้วทำไมทำไมพี่ฝนไปลบของพี่เอกเขาทำไม
มันวาดต่อไม่ได้ไง
ก็ระบายสีไปเลย
ระบายสีก็ไม่ได้มันระบายสีขอบขอบลำบากไงเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบระบายให้เต็มแล้วก็ให้เพื่อนต่อ
นี่พี่เอกวาดเพิ่มให้แล้วนะแมวอ่ะ
วาดเพิ่มให้แล้วใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูนะว่าแมวหน้าตาเป็นไง
อ่ะตอนนี้พี่ฝนกำลังอันนี้อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะดวงอาทิตย์ ไหนวาดเพิ่ม
เปียกวาดหูเพิ่มนี่ไง
ไหนยังไม่เห็นจะมีเลยนี่พี่ฝนวาดต่างหาก
เอาแล้วหายไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะหมดเวลาแล้วงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนเติมไปเลยก็แล้วกัน
ทำไงดีอะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนเติมไปเลยนี่เอาละนะเดี๋ยวเพิ่มดวงตาเล็กน้อย
นั่นฉันเหรอ
ใช่นี่แหละนายปุ๊กปิ๊ก
หนวดฉันไม่ใช่สีแดงนักหน่อย
ว้าวดูนี่สิพอเราวาดรูปเรียบร้อยแล้วใช่เปล่าเขาให้เรามาโชว์ด้วย
แล้ว ทำไมป่าเป็นอย่างนั้นน่ะ
เอาทำไมพี่เอกวาดป่าเป็นแบบนี้น่ะ
พี่เอกพยายามหาสีมาเพิ่มเติมแต่ว่าหาไม่ได้พี่ฝน
หาไม่เจออย่างนั้นเหรอ
สีไม่ตรงสีเดิม
สีไม่ตรงสีเดิมไม่เป็นไรงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปแข่งกันใหม่ดีกว่าดูซิว่าตอนนี้นะนะพี่ฝนนะจะวาดรูปกับเพื่อนได้ออกมาสวยขนาดไหน
พี่ฝนวาดรูปกับเพื่อนด้วยเหรอ
ใช่มีเพื่อนมาบอกว่าอยากจะวาดรูปกับพี่ฝนก็เลยจะวาดต่อ
งั้นเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กเราไปแข่งกันดีกว่า
หัวข้อการแข่งขันในตอนนี้ อันนี้คือเฮาบ้าน
พี่ฝนกำลังจะวาดบ้านแล้วนะ
ใช่พี่ฝนจะต้องวาดพื้นดินก่อนถมดินก่อน
ทำไมต้องถมดินไปก่อนไม่วาดบ้านไปเลย
เอาถ้าวาดบ้านไปเลยก็ไม่มีดินไงไม่มีถมดินไงไม่มีดินไว้วางบ้านน่ะ
บ้านสีเหลืองด้วยเหรอนะ
ใช่บ้านสีเหลืองสวยมาก
นี่นี่นะฉันจะแข่งกับพี่เอกแล้ว
ฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปดูเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวฉันแข่งกับเพื่อนก่อน
งั้นให้พี่ฝนแข่งกันก่อนดีกว่า
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะวาดหลังคา
แล้วเพื่อนเขาจะวาดอะไรมาให้เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนลากเส้นให้เพื่อนก่อน
เพื่อนจะรู้ใช่ไหมว่านี่คือบ้านอ่ะ
ต้องรู้อยู่แล้ว แต่เดี๋ยวก่อนเพื่อนวาดอะไรให้เรามา
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรเขาบอกว่าให้วาดรูปเพื่อนใช่ไหม
ไหนอะ friend
อ่าเพื่อนไงเพื่อน
อ๋อ friendship น่าจะเพื่อนละมั้ง
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนวาดทุกคนเลย
วาดใครมั้งเนี่ย
วาดทุกคนเลยวาดเพื่อนทุกคนเลย
นั่นพี่ฝนกำลังวาดเฟรนช์ฟรายอยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่อันนี้วาดใครให้ถ่าย
อย่าบอกนะว่านี่วาดพี่เอกอะ
ใช่วาดพี่เอกอยู่ไง
ใช่เหรอเนี่ยพี่ฝน
ใช่วาดพี่เอกอยู่อ้าวแต่เดี๋ยวก่อน หลังคาพี่ฝนหายไปไหนอ่ะ
ตอนนี้กลายเป็นเนยแข็งไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวพี่ฝนวาดหลังคาไปต่อเลยก็แล้วกัน
วาดใหม่เลยเหรอ
ไม่ได้วาดใหม่เพื่อนสงสัยลบหลังคาไปเดี๋ยวพี่ฝนวาดหลังคาต่อแล้วก็จะต้องมีประตูแล้วก็หน้าต่างด้วย
แสดงว่าเขาอาจจะไม่ชอบหลังคาสีแดงหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
เขาก็จะเปลี่ยนสีให้แต่ว่าไม่ทันนะ
ใช่อาจจะไม่ทันเดี๋ยวพี่ฝนวาดประตูไปเลยก็แล้วกันนี่ประตูแล้วก็ หน้าต่างเดี๋ยวให้เพื่อนวาดดีกว่า
เพื่อนจะวาดหน้าต่างได้ใช่ไหม
ใช่วาดได้แน่นอนเพื่อนเราเก่งมากนี่หน้าต่างสองบาน เอาแล้วนะสลับกันมาตอนนี้ ว่าพี่เอกไปเมื่อกี้หายไปไหนอ่ะ เดี๋ยว
ทำไมทำไมหน้าตาพี่เอกแปลกๆไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนวาดเพิ่มเติมต่อไปอันนี้อันนี้คือพี่ฝนเอง
นั่นคือพี่ฝนเหรอ
ใช่นี่คือพี่ฝนเองนี่ผมสีแดงด้วย
แล้วจะวาดปุ๊กปิ๊กทันไหมเนี่ย
ต้องรีบต้องรีบก่อนเดี๋ยวจะวาดรูปเพื่อนด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะวาดทันไหม
นี่วาดฉันด้วย
วาดนายด้วยแน่นอนเดี๋ยวนะฉันกำลังจะวาดอยู่เนี่ยเริ่มวาดปุ๊กปิ๊กแล้ว
ทันนะบ่าวพี่ฝน
ไม่แน่ใจเดี๋ยววาดรูปเพื่อนด้วย
ใส่ตาเลยใส่ตาเลย
ใส่ตาอยู่ใส่ตาอยู่
ใส่เลยใส่หนวดก่อนนะไหม
ใส่หนวดแล้ว
ไม่ทันแล้ว
แย่แล้วไม่ทัน
นี่นี่ดูฉันวาดแข่งกับพี่เอกดีกว่า
อ้าวตอนนี้พวกพี่แข่งวาดรูปกับพี่เอกอ๋อไม่ใช่แข่งสิเขาเรียกว่าอะไรนะวาดรูปแบบทีม
นี่เลยเดี๋ยวให้เดาเลยนะทุกคนนี่
อันนี้คือ
อันนี้คือ
อันนี้พี่ฝนรู้พี่ฝนรู้
คืออะไร
หมวกฟาง
หมวกฟางถูกต้อง
อ้าวหมวกฟางแล้วก็นี่เลย จะต้องมี เสื้อสีแดง
เสื้อสีแดงถูกต้อง
ทำไมพี่ฝนเก่งจังเลย
ฉันไม่รู้
เดี๋ยวก่อนนะต่อไปจะต้องสลับกันวาดแล้ว
จะสลับกันวาดแล้วนะ
ใช่ต้องสลับกันวาดแล้วไปเลย
โอ้โหพี่เอกอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอันนี้น่ารักจัง
อ๋ออันเนี้ยเหรอมีกระเป๋าวิเศษด้วยตัวสีฟ้า
อ้าวมีกระเป๋าพิเศษสีฟ้าสลับกันวาดแล้ว
โอ้พี่เอกรู้ด้วยว่าต้องวาดเสื้อสีแดงมาให้
สุดยอดเลยคราวนี้ใครเป็นคนวาดต่อ
เดี๋ยวฉันจะวาดกางเกงสีน้ำเงินกับแขนเขานะ
อันนี้ปุ๊กปิ๊กนายกำลังวาดอยู่เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อสุดยอดเลยปุ๊กปิ๊กนายเก่งมากกางเกงเขาจะสีฟ้าใช่ป่ะ
แย่แล้วทุกคน
แย่แล้วเรื่องอะไร
ที่ไม่พอวาดขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวาดเท้าไปเลย
งั้นนี่เลย
วาดเท้าไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหมดเวลาแล้วนะ
แค่นี้พอ
เดี๋ยวหมดเวลาแล้ว
ยังไม่หมดเหลือเวลาอีกเล็กน้อย
เดี๋ยวต้องสลับกันวาดอีกหรือเปล่า
ไม่สลับแล้วเดี๋ยวฉันจะเติมนี่ละกัน
เขาเรียกว่าอะไรนะลายเส้นใช่ไหมอ่ะ
ลายเส้นเติมยากเติมนี่ดีกว่า
เติมอะไรอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว หาหาสีก่อนหาไม่เจอ
ฉันว่าหมดเวลาแล้วปุ๊กปิ๊ก
ไม่หมดทันนี่เห็นเปล่า
วาดอะไรลงไป
อันนี้เขาเรียกว่าคลื่นคลื่น
อ๋อคลื่นท้องทะเลอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ราชาโจรสลัด
ใช่แล้วหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วพวกเราฝั่งพี่ฝนก็หมดเวลาเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันดีกว่า
ไปดูผลงานเลยเหรอพี่ฝน
ใช่ไปดูผลงานที่พี่ฝนกับเพื่อนแล้วก็พี่เอกกับปุ๊กปิ๊กวาดรูปเป็นทีมกันดีกว่าพวกเรา
เดี๋ยวไปดูเลยรูปของพี่เอกกับปุ๊กปิ๊กอะสุดยอด
ของพี่ฝนก็สวยเหมือนกัน
ไหนขอดูหน่อยสิว่ารูปภาพแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
มาเร็วเข้า
โอ้โห
นี่ไงนี่ไงนี่รูปวาดอ๋อเพื่อนต่อเติม เป็นหน้าต่างได้จริงๆด้วย
ไม่ใช่มีแค่หน้าต่างนะพี่ฝนเพื่อนเขาวาดปล่องฟันข้างบนด้วย
ปล่องควันข้างบนงั้นเหรอ
ใช่แล้วแล้วนี่
นี่ไงพี่ฝนวาดปุ๊กปิ๊กยังไม่เรียบร้อยเลยแล้วก็จะวาดรูปเพื่อนต่อแต่แบบว่าเวลาหมดแล้ว
ฉันมีหนวดอยู่ข้างเดียวเหรอ
ใช่น่าเสียดายจังเวลาหมดแล้ว
มานี่เลยมานี่เลยเดี๋ยวนำเหนือนำเหนือ
นี่คือโดเรมอนแน่นอน
ใช่แล้วโดเรมอน
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือราชาโจรสลัด
ใช่แล้วอันนี้คือลูฟี่
สุดยอดไปเลยเดี๋ยวกดให้หัวใจด้วยนี่สามารถกดให้หัวใจเยอะๆได้เลยพวกเรา
อ้าวนี่ไงเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขากดหัวใจให้เพื่อนได้รัวๆเลยแบบนี้
ใช่กดหัวใจได้อย่างเยอะงั้นเอาอย่างนี้นะตอนนี้พี่ฝนจะไปแข่งวาดรูปกับพี่เอกบ้างดีกว่า
งั้นมาแข่งกันหน่อยดีกว่าพี่ฝน
เขาไม่ใช่แข่งสิเขาเรียกว่าอะไรนะวาดรูปเป็นทีมเวิร์ก
อืมจะว่าไปก็คล้ายๆกับแข่งเหมือนกันนะ
มาแล้วเข้า
นี่เดี๋ยวเลือกก่อน
เลือกก่อนเดี๋ยวพี่ฝนจะเลือกเป็นอันนี้ดีกว่าอาหาร
อาหารเนี่ยนะ
ใช่กำลังหิวมากเลย
คนละแบบกับที่พี่เอกจะวาดแล้วเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่ฝนอย่างแรกที่นึกออกแล้วก็ง่ายที่สุดเลยเพื่อนจะต้องทายได้แน่นอน
จะวาดอะไรมาให้เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ยจะต้องมีอันนี้ก่อนแค่นี้เพื่อนก็รู้แล้ว เพื่อนก็รู้แล้วว่าพี่ฝนกำลังวาดรูปอะไรอยู่
พี่ฝนวาดอะไรมาให้อะทุกคน
เอาละสลับไปแล้ว
นี่พี่เอกวาดมาให้เนี่ย
อันนี้คือ Sunny Day
อืม Sunny Day หรือว่าดวงอาทิตย์ร้อนๆ
เพราะฉะนั้นนะ Sunny Day เลยง่ายๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องวาดรูปนี่เขาเรียกว่าอะไรนะดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ทำไมสีแดงอ่ะ
ก็ดวงอาทิตย์สีแดง
ไม่ใช่สีเหลืองเหรอ
สีแดง
ฉันว่าสีส้มนะ
ดวงอาทิตย์สีแดงแล้วที่สำคัญเขาจะต้องยิ้มด้วย
ดวงอาทิตย์ต้องยิ้มด้วยงั้นเหรอพี่ฝน
ใช่ดวงอาทิตย์เขาจะต้องยิ้มเพราะว่าเขาส่องแสงแดดมาให้เรา
แล้วพี่เอกจะต้องวาดอะไรให้พี่ฝนเนี่ย
ต้องสลับกันไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วนี่ไงกำลังวาดให้อยู่
สลับกันงั้นเอาอย่างนี้นะตอนแรกที่พี่ฝนกำลังจะวาดก็คือ ต้นไม้
พี่ฝนจะวาดแตงโมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ที่พี่ฝนกำลังจะวาด Sunny Day จะวาดต้นไม้ต่อ
อ๋อแล้วแตงโมได้ถูกไหมเนี่ย
อ๋อใช่ใช่อันนี้ถูกต้องเพราะฉะนั้นอาหารที่พี่ฝนกำลังนึกอยู่พี่ฝนชอบกินอันนี้ชอบกินส้ม
วาดส้มมาให้เนี่ยนะ
ใช่วาดส้มไม่บอกสิอย่าบอกเขา
อ้าวแล้วไม่บอกเขาจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องบอกเราจะห้ามบอกให้วาดรูปต่อกัน
วาดต่อให้ด้วยพี่เอกวาดต้นหญ้าให้แล้ว
วาดต้นหญ้าเหรอ
นั่นไง
ไม่ต้องบอกสิอย่าบอกเขา
เอางั้นพี่ฝนก็วาดไป
เดี๋ยวพี่ฝนจะวาดอันนี้ดีกว่าให้ทาย อันนี้เขาก็จะเป็น เป็นอะไรนะอยู่ในน้ำมีแปดขา
จิ้งจก
จิ้งจกไม่ได้อยู่ในน้ำปุ๊กปิ๊ก
จิ้งจกน้ำ
ไม่มี แล้วก็อันนี้เป็นเป็นดวงตาเขา
ไม่มีเหรอ เขามีตาแบบนี้เขาต้องเป็นหอยทากแน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่สเนลพวกปิ๊ก
อะไรอ่ะ
อันนี้คือปูอลาสก้า
เอาไหนบอกอย่าบอกเขา
แล้วนายถามฉันทำไมอ่ะ
อ้าวก็ต้องถามดิฉันไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวสลับกันวาดแล้วพวกเรา
นี่เดี๋ยวพี่เอกวาดอันนี้ให้พี่ฝนนะ
อันนี้คืออะไรรู้หรือเปล่า
รู้รู้กำลังจะวาดใบแล้วก็ก้านให้อยู่
อ๋อสุดยอดไปเลยแบบนี้เนี่ยถึงจะเป็นเพื่อนกันจริง
น่าจะไม่พอเวลาเหลือเยอะไม่รู้จะทำอะไร
วาดต่อไปได้เลย
ถ้าวาดต่อแล้วก็แบบนี้แล้วกัน
เดี๋ยวพี่ฝนจะได้วาดต่อ
เขาน่าจะพอเดาออกว่านี่พี่เอกจะวาดอะไร
อ๋ออันนี้รู้อันนี้รู้
อะไรอ่ะ
ให้ทายเดี๋ยวให้เพื่อนทาย
ฉันรู้ฉันรู้
นายรู้ได้ไงพวกพริก
พริกไทย
พริกไทย <laughs> ที่ไหน เดี๋ยวก่อนเนี่ยอันนี้ฉันวาดต่อ
อันนี้ฉันก็รู้
อันนี้นายรู้ได้ไง
คาบิบาร่า
คาบิบาร่าที่ไหน
คาบิบาร่าเสียมตาล
อันนี้คือนีโม่
นีโม่เหรอ
ใช่อันนี้คือนีโม่
อ่าไม่ใช่คาบิบาร่า
เอาละนะตอนนี้หมดเวลา
ไปดูกันดีกว่า
ไปดูกันดีกว่าว่าพวกเราวาดรูปกันออกมาเป็นแบบไหนน่ะนะ
ไหนอะพี่ฝนพาไปดูหน่อย
มาเร็วเข้าทางนี้ อยากจะบอกว่าอย่างสวยเลย
โอ้โห นี่ผลไม้เยอะแยะเลยนะเนี่ย
ใช่มีผลไม้อย่างเยอะมีทั้ง อะไรนะ
แตงโมส้มแล้วก็องุ่น
อ่าแตงโมส้มแล้วก็องุ่นอันนี้คือ sunny day จะมีท้องทะเลปูอลาสก้าปานีโมแล้วก็ดวงอาทิตย์อย่างสวย
จะว่าไปปูกับปาเนโมนี่อยู่กันคนละที่เลยเนี่ย
<laughs> จริงเหรอ
จริงดิ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้พวกเรานะนะมีความสามัคคีในการวาดรูปกันมากเลยแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย